พบกับคำถามที่ เจอไม่บ่อย นะครับ หลายคนอาจจะงง ว่า
Heal Edge นะครับ จะ
Heal Edge
ครับ
คำสั่ง Heal Edge มีไว้ทำไม
จะอยู่ในส่วนของงาน Surface ซะส่วนใหญ่ครับตรงนี้
อ่านะครับ หลายคนก็งงว่ามันคืออะไรนะครับแต่ถ้าบางคนที่เขาเขาเขาเจอปัญหาเนี่ยเขาจะถามมา
นะครับ ครับ
อ่าลองดูฮะ
อ่าผมยกเป็นตัวนี้แล้วกันครับ
ครับผม
น่าจะเป็นชิ้นส่วนเครื่องยนต์นะครับ ที่เขียนจาก Surface ขึ้นมา
งาน automotive เนาะ
ครับผมอ่า อย่างแรกอ่าผมลองลบผิวที่เป็นตะปูตะปำตรงนี้ออกก่อนแล้วกันนะครับ
อืม
Surface อ่า delete เลือกมาครับ
อันนี้คือ
อ่าเอ่อลบผิวก่อนครับ
ทำอะไรฮะ อ๋อลบผิว
ก็คือ Heal Edge จะเป็นคำสั่งของการซ่อมผิวซะมากกว่าครับ
อืมต้องบอกก่อนว่า ตรงนี้เกิดจากการ Import เข้ามา
ใช่
ไฟล์อาจจะมาจากพวกไฟล์ ไอ จี เอส Step Parasolid พวกนี้
ครับ
นะครับซึ่งต้องดูว่าต้นน้ำเขา Export มายังไง
ใช่ครับ
นะครับบางที Export Set Option ไม่ดีมันก็จะมี ติดแตกๆหลุดๆนิดหน่อย
ครับ
แต่เราก็ซ่อมได้บน SolidWorks ทำได้
ได้ครับอ่าอันนี้ผมขอลบก่อนนะครับอ่า
โอเค delete โบเลย
โหวเลยครับอ่ะ
ครับ
จะสังเกตครับว่าจะเห็นเส้นพวกนี้ครับ
อืม
อ่ะเขาจะไม่ต่อกันนะครับ
ก็ตาม polygon มันเมื่อกี้ตาม mesh อ่า
ใช่ครับ อ่าคำสั่งอ่า Heal Edge ตะกี้นะครับก็จะมาช่วยนะครับ
ครับ
อ่าคำสั่งก็จะอยู่ที่ insert นะครับ
ครับผม
อ่า feature นะครับ นะ
feature
อ่าตัวนี้นะครับ
face นะ
ครับ แล้วก็ Heal Edge นะครับ
ยู เอ
ก็ เลือกที่ผิวได้เลยครับ แล้วก็กดอันนี้ครับ Heal Edge มาครับ เรียบร้อยครับ ก็จะเห็นว่าเส้นครับ จากที่มันเป็นขาดผ่าตอนนี้คือต่อเป็นเส้นเดียวกันเรียบร้อย
อืม ครับผม
เราก็จะใช้เอ่อ fillet surface คือซ่อมผิวได้เลยนะครับผม
ครับ
นะครับ เดี๋ยวซ่อมให้ดูได้ครับ นะครับแล้วก็
เรียบร้อย
นะครับ ก็จะเห็นว่าจากที่มันเป็นตารางอย่างนี้นะครับ ก็จะซ่อมผิวเรียบร้อย
ถ้าไม่ฮิวเกิดอะไรขึ้น ต้องมานั่งเลือกทีละเส้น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 โอ้เหนื่อย
เขา เป็นเส้น ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ผิวที่ออกมาไม่สวยด้วย
ใช่ครับ
เพราะนั้น Surface นะครับถ้าเรา Import เข้ามาแล้วต้นน้ำกำหนด คุณสมบัติมาไม่ดี
ครับ
นะครับ เราต้องมาปรับแต่งบน SolidWorks สามารถทำตรงนี้ได้นะครับ
แก้ไขได้ครับ
ลบผิวที่มันเละเทะทิ้งไปก่อน หรือว่าคือบางซอฟต์แวร์เขามีอย่างเช่น layer เงี้ย
ครับ
ตอน Export เขาไม่ได้เลือกมาทั้งยวงเลย ผิวทับกันเต็มเลย ลบทิ้ง
ครับ
แล้วก็ใช้ tool ของ SolidWorks ซ่อมซะ
ใช่ครับ
นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ง่ายเลย heal ปุ๊บ ไม่ต้องมานั่ง จริงๆ มันมี option แหละ multi selection นะเลือกขอบติ๊ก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 แต่ว่าไม่
ครับ
work อันนี้ง่ายกว่าเยอะ
บางบางทีอาจจะเป็นเส้นขึ้นมาแล้วรูปทรงอาจจะผิดพลาดได้
ใช่ใช่ครับ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคือทำได้แต่หลายคนงงไงคืออะไรวะ
ทำได้
Heal edge ไม่เคยทำ
ครับ เอาเป็นแนะนำคำสั่งแล้วกันครับว่า
ใช่
SolidWorks เรามีคำสั่ง Heal edges ไว้ใช้งานอยู่
<laughs> โอเค